สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วครับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งรีวิวครับวันนี้ผมมากับเจ้าสายพ่อบ้านยักษ์ใหญ่ด้านหลังผมนี่ครับเป็น Toyota New Fortuner Legender ครับลูกค้าคันนี้โจทย์ต้องการนะครับแก้การโคลงการโยนแล้วก็อยากโหลดด้วยแล้วอยากใส่ล้อหล่อๆครับจัดไปครับชุดนี้ฮะ มาชมครับชุดโช้คที่แก้การโคลงผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับแล้วก็โหลดได้ด้วยเนี่ยจะเป็นตัวชุด Queen Series ครับหน้าปรับหนืดได้ 16 ระดับครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกสำหรับตัวนี้ก็ปรับโหลดได้สูงสุดถึง 2.5 นิ้วนะครับสำหรับด้านหน้าส่วนด้านหลังนี่ผมแนะนำให้ลูกค้าคันนี้ใช้เป็น sub tank ปรับ 8 แบบนี้นะครับข้อดีของ sub tank ปรับ 8 ก็ระบบน้ำมันระบบแก๊สจะมาอยู่รวมกันในนี้แล้วก็ทำให้เวลาเดินทางไกลนั่งหลังเยอะๆระบบน้ำมันระบบแก๊สต่างๆจะระบายความร้อนได้ดีจากตัว sub tank แล้วก็มีความเสถียรเดินทางไกลนุ่มนวลอาการโยนอาการโคลงไม่มีจบแน่นอนครับส่วนด้านหลังโหลดด้วยสปริงนะครับ Profender ตัวนี้ฮะแล้วก็มีก้อนรองมาให้แบบนี้สามารถโหลดได้ 1.5 แล้วก็ standard ได้ครับสำหรับตัวนี้ สำหรับเซตนี้ก็อยู่ที่ราคา 45,500 บาทครับครบเซตพร้อมใส่นะครับสำหรับคนที่ต้องการแก้การโคลงอาการโยนตัวนี้จบครับส่วนล้อยางลูกค้าคันนี้เลือกเป็นค่ายเลนโซ่ครับก็จะเป็นรุ่น RTM นะฮะสเปคขอบ 20 กว้าง 9.5 นะครับออฟบวก 20 นะครับก็จะไม่ล้นครับหล่อแน่นอนครับเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จอีกทีส่วนยางลูกค้าเลือกเป็นยางจากทางค่ายโตโยต้าครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนุ่มเงียบครับลายสวยเหมือน Transformer เลยนะครับลายหล่อครับแล้วก็ตัวสเปคยางจะเป็น2 65 50 20 ST3 ถือว่าหล่อครับสำหรับ PPV เข้าบ้านสายครอบครัวเดินทางไกลแบบนี้แนะนำตัวนี้ครับนุ่มเงียบจบแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวประกอบร่างเสร็จแล้ววันนี้พาไปลองด้วยครับว่า ชุดช่วงล่างตัวนี้จะถูกใจลูกค้าคันนี้ไหมนะครับเดี๋ยวไปรับชมครับไปครับ เรียบร้อยครับหลังจากติดตั้งประกอบล้อยางชุดโช้คเข้าไปเรียบร้อยเราก็ต้อง ตั้งศูนย์ครับทุกครั้งครับร้าน Auto Glam เราก็จะตั้งศูนย์แบบนี้ให้ทุกคันครับนี่จะเป็นค่าของมันครับเหมือนเดิมครับตั้งศูนย์ของเราก็เป็นรุ่นใหม่ครับเป็นตัวจับยางแบบนี้ครับไม่ได้จับขอบล้อเหมือนรุ่นเก่าครับ ก็จะทำให้แม็กของเราเนี่ยแพงๆเนี่ยไม่มีริ้วรอยครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังด้วยครับ ตัว sub tank ที่บอกว่าติดตั้งเข้าไปแล้ว นี่ครับ sub tank ด้านหลังเราก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับ ปรับง่ายๆครับติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปส่งงานก่อนแล้วเดี๋ยวไปค่อยไปลองกันครับไปครับ เรียบร้อยครับส่งงานครับกับเจ้า New Fortuner Legender คันนี้ครับประกอบร่างเรียบร้อยครับไปดูครับว่าล้อขอบ 20 กับตัวชุดโช้คโหลด ของ Queen Series ส่งประมาณนี้ครับอันนี้จะเป็นหน้า Queen Series ปรับ 16 ระดับหลัง Sub Tank ปรับ 8 นะครับข้างหน้าโหลดมา 1.5 ก็ส่งประมาณนี้ครับ ล้อ Denso RTM นะครับขอบ 20 สเปคออฟบวก 20 นะครับยางก็ Toyo ST3 ลองดู fitment ครับ นี่ fitment ตรงเป๊ะครับคือตัวล้ออาจจะหุบนิดนึงแต่ตัวแก้มยางจะพอดีกับตัวคิ้วล้อด้านบนนี่เลยครับสวยครับ จ่าไม่จับครับ หล่อจัดครับ หล่อมากครับคันนี้นี่ฮะ ชมครับตัวปรับ ก็อยู่นี่ปรับง่ายครับรุ่นนี้ 16 ระดับนี่หมุนได้เลยครับตอนนี้ผมปรับข้างหน้าไว้ 8 ครับกลางๆก่อนเพราะผม step ผมใช้จะประมาณ 8 นุ่มนวลครับส่วนด้านหลังครับ fitment ครับด้านหลังพอดีกันครับ off บวก 20 เหมือนกันครับติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ปรับง่ายครับตัวนี้นี่ เอามือหมุนได้เลยครับ ล้วงมาจากด้านข้างอย่างนี้ได้เลยครับ สวยครับ นี่ด้านซ้ายครับ สเต็ปคันนี้ลูกค้าโจทย์ต้องการโหลดนะครับเนี่ยโหลดไปแล้วครับแล้วก็แก้การโยนอาการโค้ง จบแน่นอนครับแต่จบไม่จบเนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงลูกค้าตอนไปลองด้วยกันอีกทีนะฮะว่าเจ้าตัว Queen Series กับ Sub Tank ข้างหลังปรับ 8 ที่ผมแนะนำไปจะจบไหม ก็เดี๋ยวไปลอง ฟังจากเสียงลูกค้าอีกทีฮะตอนนี้ก็ ผมได้รีวิวอะไรเรียบร้อยต่างๆเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็พาพี่เจ้าของรถเขามาลอง test กันนะฮะ ก็ไปลองแล้วหนึ่งรอบลองให้พี่เขาเสพ feeling เรียบร้อยครับว่าเจ้าตัว Queen Series เนี่ยกับหลัง Sub Tank เนี่ย feeling จากของเดิมเนี่ยแตกต่างกันไหมฮะเป็นไงบ้างพี่
ก็จากเมื่อเช้าก็ลอง test เดิมๆด้วยนะ ใช้ความเร็วก็รู้สึกว่า มันก็โยนอยู่
โยนใช่ไหมฮะ
แล้วพวงมาลัยมัน
เมื่อเช้าวิ่งมาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่พี่
หน้าเบา ประมาณ105 106
โอ้โหพี่ขับรถเร็วมากนะฮะ
ก็ลอง test ดูครับว่ามันจะแตกต่างไหมเพราะว่าเราเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาเปลี่ยนเป็นอีก Profender ตัวนี้ครับ
อ๋อแหมพี่ก็ทำการบ้านมาดีครับเพราะว่าต้องเสพให้ได้ครับว่ามันดีแตกต่างกันไหมฮะก็สรุปเมื่อกี้เราไปลองแต่รถเยอะนิดนึงได้100กว่า
ครับ เมื่อกี้ก็ได้ประมาณ104ครับ
104
ก็ รู้สึกว่าพวงมาลัยหนักขึ้นครับแล้วก็ช่วงรอยต่อถนนหรือว่าคอสะพานเนี่ย มัน
นิ่งขึ้น
นิ่งขึ้นนะ
นิ่งขึ้นตอนนี้เราปรับข้างหน้าเนี่ยไป8ข้างหลัง4พี่ก็บอกว่าโอเคเนาะนวลถือว่านวลเนาะโอเค
นวลอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ลองแบบคนนั่งหลังหลายๆคนอะไรแบบ
ก็คือ step แบบปานกลางมันสามารถปรับได้ข้างหลัง4 8ระดับข้างหน้า16ก็ตอนนี้ feeling เท่าที่ได้ลองเนี่ยถือว่าโอเคจบใน step นั่ง2แล้วเนาะ
ใช่ก็
ไอ้ส่วนนั่ง4เดี๋ยวไปลองกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลพี่เขาว่าผ่านเนาะ
ก็
40,000 กว่าพี่ชุดนี้ <laughs> จบ
<laughs> ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ฮะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่เคยถามผมมาว่าเนี่ยชุดโหลดเนี่ยแล้วมันจะจบไหมกับตัว Queen Series เนี่ยฮะก็วันนี้ได้ฟังพี่เขารีวิวแล้วพี่เขาว่าเสพความเร็วมา
ครับ
ตอนโช้คเดิมมาแล้วแล้วก็มา test ตัวนี้ถือว่านวลครับเนียนครับก็ประมาณนี้ฮะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามในเพจร้าน Auto Glam ได้เลยครับเดี๋ยวผมตอบให้ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ร้าน Auto Glam ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ